สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ พามาทำข้าวหมากกันค่ะ นี่ก็คือหน้าตาข้าวหมากที่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะกินแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่ากว่าที่จะเป็นข้าวหมากได้นี้เราทำแบบไหน และนี่ก็คือข้าวเหนียวค่ะ ที่เราแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืน พอเช้ามาก็เอาไปนึ่งเหมือนเรานึ่งกินปกตินั่นแหละค่ะ ถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็เอาน้ำใส่กะละมังค่ะ น้ำที่ใช้นะคะเป็นน้ำประปา หรือใครจะใช้น้ำฝนก็ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวที่เรานึ่งร้อนๆนะคะ เทลงไปในน้ำเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้มือตะล่อมเบาๆค่ะ ให้ข้าวแตกตัวนะคะ ไม่ให้จับตัวเป็นก้อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เทน้ำออกนะคะ เราก็ใส่น้ำเพิ่มล้างใหม่อีกครั้งค่ะ ล้างแบบนี้นะคะ ประมาณ 2 ครั้งนะคะ ไม่เกิน 3 ครั้งโดยส่วนใหญ่ ที่เราล้างก็เพื่อเอายางของข้าวเหนียวออกให้หมดค่ะ วันนี้เราก็ล้างน้ำ2รอบนะคะ เสร็จแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของแป้งข้าวหมากค่ะ แป้งข้าวหมากนะคะ เราใช้ 4 ก้อนนะ ต่อข้าวเหนียว 1 กิโลค่ะสำหรับเม็ดแป้งนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันเราก็จะระบุไว้เลยค่ะว่า 1 เม็ดใช้ได้ข้าวเหนียวกี่กิโล เหมือนเจ้านี้ก็เหมือนกันค่ะ ที่เราซื้อมาจากวัดพระธาตุค่ะ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ที่นครศรีธรรมราชนะคะ 4 ก้อนต่อข้าวเหนียว 1 กิโลค่ะ แป้งข้าวหมากเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็เอามาตำทำให้เป็นผงละเอียด แล้วเอามาโรยบนข้าวเหนียว คลุกเคล้าทีละส่วนค่ะ โรยแป้งแล้วก็ใช้มือคลุกเคล้า หรือตะล่อมตะล่อมเบาๆค่ะ เราจะทำแบบนี้โรยแป้งแล้วก็คลุกเคล้าสลับกันไปค่ะ จนกระทั่งหมด แล้วก็ทุกอย่างเข้ากัน หน้าตาประมาณนี้นะคะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราจะนำไปห่อกันเลยค่ะ วันนี้ก็เลือกที่จะใช้ใบกล้วยค่ะ เพื่อที่ว่าอยากจะได้กลิ่นหอมของใบกล้วย รสสัมผัสแบบข้าวหมากโบราณ หรือถ้าใครไม่มีเวลานะคะ ก็สามารถที่จะเก็บใส่ภาชนะ วางไว้ที่อุณหภูมิปกติ ประมาณคืนที่ 2 ก็เริ่มเป็นค่ะ พอครบ 3 คืนก็กินได้แล้วค่ะ บ้านเราก็ทำกินกันบ่อยๆค่ะทำกี่ครั้งก็เป็นทุกครั้งค่ะ ถือว่าไม่ยาก นี่ก็ครบ 3 คืนแล้วค่ะทุกคนเราก็มาแกะให้ดูนะว่าข้าวหมากของเราเป็นแล้วค่ะ มีกลิ่นหอม เราก็อาจจะห่อไม่ค่อยสวยนะคะ วันนี้ก็ใช้ใบกล้วยป่าค่ะ มีความซ่าหน่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ มีน้ำแบบปริมๆ <laughs> น่ากินมากค่ะ แนะนำนะคะให้เอาเข้าตู้เย็นค่ะ น่ากินมาก เย็นๆ หวานๆ ซ่าๆ อร่อยดีค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครอยากกินไม่ยากค่ะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอของเรานะคะ สวัสดีค่ะ